สารพัดหนึ่งเก้าเก้าลูกเอาขึ้นไป ผู้ใดหิวน้ำน้ำอยู่ตู้แช่เด้อลูกเด้อน้ำแดงอยู่ตู้แช่ทั้งคนเด้
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
อย่างบ่ไปเบิ่งดู
ช่องราหู channel ของเรานะครับ
เอามาท่านบ่เด้อน้ำ เมื่อนี้เนาะ
วันนี้พาเดินทางมามูเตลูนะครับ
เอาอยากได้ฝ้ายผูกแขนเดินในเข้าไปเลย
มาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
อยากได้ฝ้ายผูกแขนเดินในเข้าไป
ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
หลวงพ่อเมตตาให้กับพี่น้องทุกท่านทุกคนที่มา
โดยปัจจุบันนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นนี้นะครับ
อยากกินน้ำอยากกินข้าวทั้งวัดเชิญแวะลูกท่านเด้อ
การเดินทางสะดวกสบายง่ายครับ ออกจาก
อยากได้บุญกุศลแต่งเอาบ่หวงไว้แม่นไผไผทำแล้วบุญอยู่น้ำทุกเก้าคำ
ตัวเมืองมหาสารคามเพียงไม่กี่กิโลนะครับเส้นหอนาฬิกาเลี้ยวขวาเข้าไป
บุญเป็นแนวน้ำถ้ำบ่ได้หาบบ่ได้หิวเมื่อเจ้าบ่ได้ถือ
ที่วัดนะครับจะมีท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณให้บูชานะครับ
ทำเมื่อใดใดเมื่อนั้นบุญสิอยู่กับตัวเรา
ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเป็น signature อย่างหนึ่งของทางวัดนะครับ
บุญมันเบาบาปมันหนักต่างกันบัดทำแล้วผู้มีบุญใจเหมือนแก้วผู้บาปหลายใจดำดางต่างกันคนละสัน
ช่วงนี้นะครับที่ไปถ่ายนี่วัดก็กำลังมีงานเฉลิมฉลองพระอุโบสถอยู่นะครับ
คือฝ่าห่างดินซะแล้วแม่ใหญ่เอ่ย
ก็มีการปิดทองฝังลูกนิมิตเริ่มตั้งแต่วันที่
เอาเชิญเลยนะครับ
8 เมษายนจนถึง 23 เมษายนนะครับ
เชิญเลยนะครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เอาปากชื่อเป็นทุนนามสกุลเป็นทรัพย์ในแผ่นทองดวงโภคทรัพย์
หลายท่านนะครับที่ไปบูชาท้าวเวสสุวรรณไปกราบไหว้ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณ
เดินตรงขึ้นไปบนอุโบสถเอาไปไว้หลุมลูกนิมิตลูกเอกเนาะ
ประสบโชคลาภประสบความสุขขึ้นมานะครับก็จนทำให้
ลูกนิมิตลูกเอกอเนกบุญเลิศอรุณล้ำค่ามหาศาลอำนวยผลไกลขึ้นด้านบนนะครับขึ้นตรงขึ้นไปเลยนะครับ
วัด ป่าวังน้ำเย็นนะครับยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ และทางวัดก็ยังมีเจดีย์ศรีมหาสารคามนะครับ
ถ้ามีแผ่นทองให้ติดลูกเอกแล้วค่อยลงมา
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในการกราบไหว้ นี่ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ มาดูพระอุโบสถไม้ตะเคียนทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ต้องใช้คำว่าในโลกครับไม่ใช่ประเทศไทย ก็คือดูจากเสาแต่ละเสานะครับ ประชาชนมากราบไหว้ เสาแต่ละเสานี่4คนโอบ5คนโอบนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา แล้วทางวัดนี่ก็คือสิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่จะสร้างด้วยไม้นะครับ จะสร้างด้วยไม้ อย่างเช่นศาลาการประเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย 112 เสานะครับ โดยปัจจุบันนี้ก็ได้รับการอุปถัมภ์จากท่าน พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยนะครับ ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยนะครับ
แล้วก็ปิดทองแผ่นทองที่จะไปลงปิดทองลูกนิมิตลูกเอก
เกจิชื่อดังของชาวอีสานนะครับซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์อยู่ที่วัดนะครับ
แล้วค่อยลงมาลูกที่สองที่บูรพาอาคเนทักษิณหอระดีรอบอุโบสถนะครับ
ท่านลองชมดูนะครับ
อยากได้
วัดป่าวังน้ำเย็นน่าไปนะครับไม่น่าเชื่อว่าแผ่นดินมหาสารคาม
อยากขอพรปู่เวทนะครับช่วงนี้ก็มาลัยน้ำแดง
แผ่นดินอีสานของเราจะมีวัดจะมีสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่
มาไล่น้ำแดง น้ำแดงขาดตู้ว่าสั่น อ่ะ จากนั้นแล้วก็เชิญเลยนะครับพิจารณาบูชา
ผมเห็นแล้วผม ชื่นชมภูมิใจนะครับ
โฉนดที่ดินให้มีอยู่มีกินมีชีวิตอันสดใส
ที่วันหนึ่งได้มีโอกาสเห็นสิ่งเหล่านี้ในแผ่นดินอีสานของเรานะครับไม่น่าเชื่อนะครับ
ให้ห่างไกลโรคร้ายในนาบานเขาทำนาดังให้เขาเช่า
เคยเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยอยู่แถวภาคกลาง
ผู้ใดเรื่องน้ำมาเอาเด้อ ถ้าแพ้ผู้ใดเฮียเด้อ
ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้นี่จะมาถึงจังหวัดมหาสารคามแผ่นดินอีสานของเราแล้วนะครับ
ถ้าพระตาผู้ใดเฮีย ถ้าบนตาเจ้าของแล้วมันบ่เห็นมาเอาเด้อ
ถ้าใครมีโอกาสนะครับ ก็อยากให้ไปชมความยิ่งใหญ่อลังการ
มาเอาผ่า ไปแห่มามา
ท่านลองดูเสาไม้ตะเคียนนะครับ
อันโคตกน้ำจะข้าวกันปวดแถว
นี่ครับพระอุโบสถไม้ตะเคียนนะครับ
คุณแมนทีจำปี สาครพร้อมครอบครัว
ตอนนี้ก็กำลังจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิต
100 บา ท แม่นี่อายุยืนยาววันนาขาวผิวพองเด้อแม่เด้อ
โดยกำหนดการนะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิตก็คือ
คิ้วเจ้าเก่างามง้อนคนสะอ่อน
เริ่มวันที่ 8 เมษายนถึงวันที่
เขาซา
23 เมษายน
เอา
2566 นะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับว่า
น้ำเย็นน้ำบ่เย็นกระแสเอาเด้อ
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเยี่ยมชมสิ่งก่อสร้างที่สวยงามแห่งหนึ่ง
วันนี้ลงทาน ขนมที่ดินให้แม่เอากลับบ้านไปฮอดแล้วไปไว้ใต้หมอนขอพรให้ลูกให้หลานขึ้นมาสงกรานต์
ของ ประเทศไทยต้องใช้คำว่าประเทศไทยนะครับขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณ
วันประสงค์สุข
แล้วปัจจุบันนะครับที่เห็นกำลังก่อสร้างนะครับที่เราไปก็คือผมขอใช้คำว่า
ไปใส่ก็ว่า ถ้าวันประสงค์สุขอยู่ที่ไหนคะ
มหัศจรรย์ครับ
ถ้าเอาขนมเอาไปนั่งเด้อ
มหัศจรรย์ถือเป็นพระแม่ธรณี
ที่ว่าได้สองตัวลูก
ที่สร้างจากไม้ตะเคียนทองที่งดงามที่สุดในแผ่นดินนะครับ
โอ้ยได้ไทยว่า ได้สองหน่วย
เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ
เอาไม่ได้เอาไม่แดง
จุดนี้นะครับก็จะเป็นตุงอีสานเราจะเดินผ่าน
ไทยเพียงไทยเอามันแก่ เมื่อเราเห็นมาบริการ
ศาลายิ่งใหญ่อลังการ
สุขภาพแข็งแรงเนาะ ร้านดอกไม้ท่านนำเอาแกงมา น้ำแดงของอุเวศนะครับ ผู้ใดกินแล้วให้มีพละกำลังเหมือนพญาช้างสา เด็กหญิงพระวริษาพิมศรี100 บาทให้เด็กหญิง วริษาพิมศรีเรียนหนังสือเก่งๆไปสอบไหนให้ได้แต่ที่หนึ่งให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนให้ได้เป็นนายพลหญิงของเมืองไทยปัจจัยวัตถุแล้วอธิษฐาน
โอ้ท่านลองดูเสาแต่ละต้นสิครับ
สาธุ
เปรียบเทียบกับคน
สาธุคนใจบุญเนี่ยว่าคนใจบุญใจบุญใจ
5 คนโอบ 10 คนโอบครับบางต้น
น้อยเป็นละเนาะแต่ว่าไป
ถือเป็นสิ่งก่อสร้างที่มหัศจรรย์ผมยังเหลือเชื่อนะครับว่า
ว่ามีภาษาที่เพิ่มเติมสมัยเรียนเรื่องเอาบุญลง
ท่านหามาได้ยังไง
คนนางประยมนางพระองค์
ครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ
100บาท
ปัจจุบันนี้ยังกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
ประยุกต์มาเอาตลอดเด้อ
ก็ยังไม่แล้วเสร็จ
100 บาทนี่ตอนนี้
นี่ครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมที่สร้างจากไม้ตะเคียนที่งดงามที่สุดในแผ่นดิน มีการลงรักปิดทองนะครับ แล้วก็ลงสี ไม่น่าเชื่อว่า จะมีความงดงามขนาดนี้อยู่ในแผ่นดินอีสาน จะอยู่มหาสารคาม ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการ อยากให้ทุกท่านนะครับ ที่ได้ดูไปขอพรพระแม่ธรณี ไปขอกำลัง ไปขอบารมีจากท่านนะครับ เพื่อเพิ่มพูนบารมี เพิ่มพูนทรัพย์สมบัตินะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปอาจจะถ่ายมามีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องราหู Channel นะครับ เราก็จะพาทุกท่านไปดูไปชม ไปด้วยกันนะครับกับสวัสดีครับ